อันนี้บอลครับเตรียมลูกครับ
บรรยากาศทำบุญตักบาตร
เตรียมอันนี้เราจะทำบุญ 7วัด
ทำบุญตักบาตร7วัดนะครับ
บาท7 ใบ
สาธุเอ้าตากล่องไปใช่นอ
ทำบุญ7 วัด7 บาทว่าเป็น7 บาทเอาเงิน 7บาทที่เนี้ย
นักกองไปเพิ่นแล้ว บ่อยากให้เมียว่าเมียมางามหมดจะว่า
นะ7บาทคือบาท7 ใบเด้อเด้อ
บรรยากาศนะครับผม ถอดเกิบถอดเกิบ
บาท 7ใบ
โอ้บรรยากาศนะครับผมใส่บาตรเงินนะครับผม
นะ
ถ้าทำบุญ7วัด7บาทนะครับ
ห้องน้ำจะมีอยู่ทางนี้กับทางโน้นเด้อค่อยๆทยอยกันเข้าเนาะ
บรรยากาศ อ๋อ
เพราะว่าตอนนี้เรามา น่าจะประมาณ700กว่าคนเกือบ800เนาะ
บรรยากาศ
รถทัวร์14คันรถตู้อีก3 นะ
โอ้โห
ก็
มันจะไปเศร้า
คันละประมาณ
จังเลยกันเลยพ่อเดี๋ยวไปไปเลยครับพ่อ
50 นะรวมๆก็จะประมาณ
ไปถามไปไปเลยครับ
บรรยากาศ
ไปเหี่ยวหุ่นครับ มันสว่าง
700 กว่าคนเนาะ
เอ้า
อันนี้บุญเนี่ย
มีทอนไปใส่เนาะ
ไม่บุญธรรมดา คนลางคนมาหอดปั๊มน้ำมันยังกลับเมื่ออยู่
กันเบอร์หาไหม
บุญบ่ วีนเท่าหน่อยหลวงพ่อมันว่า พี่น้องพ่อใหญ่ศิลป์บัญญัติศาสตร์ เด็กกลับเมื่อคือเก่านะบุญบ่หอดยอดบ่เกี่ยวเส้นสีดินกระเป๋าได้เพิ่นว่า คนลงคนลงซื้อไว้ ออกหอดค่ารถไว้หอดมือ ป่วยบ่สบายถอนโตว่าซั่น นะก็มี พอเราคนมาบอกพระโคว่าพายุมาโน่นลู่โน่นลู่เพิ่นว่า
เอาเอ่ยกันเลยมากเลย
กระสร้างมันโตว่าพายุก็ดีเพิ่นว่ามันเรื่องของพายุเนาะ เรื่องของบุญก็คือบุญนะตอนนี้ทางพ่อแม่ครูบาอาจารย์ญาติโยม
บรรยากาศทำบุญ7 วัดนะ
เพิ่นกำลังทำบุญตักบาตรน้อมจิตน้อมใจดีๆเด้อโยมเด้อ
สาธุนะครับผม
น้อมจิตน้อมใจเป็นบุญเป็นกุศลตั้งจิตตั้งใจว่าวันนี้
คณะสายบุญบารมีธรรมอำนาจเจริญนะครับ ถึงจะแดดแต่บ่เป็นหยัง
เราออกจากบ้านจากเรือนมาพร้อมพ่อแม่ครูบาอาจารย์ตั้งจิตตั้งใจมาบำเพ็ญบุญกุศลสร้างบารมี
บรรยากาศโอ้
นะอันนี้คือบารมีของเรา ชีวิตเราเกิดมาไม่มีอะไรมาก
สาธุสันตัว
เนาะ
<laughs> บุกมือจังได
ไรนาสาโทบ้านเรือนทุกสิ่งทุกอย่างแม้แต่ลูกผัวสามีภรรยาทุกคนมาเพื่อสร้างบารมีของใครของมัน
บรรยากาศโอ้ฮอนแดดครับ
เสร็จแล้วเราก็ต้องไปทางใครทางมัน แล้วเราจะไปกับอะไรไปกับสิ่งที่โยมกำลังทำอยู่นี่แหละ ไม่ว่าจะเป็นหายท่านรักษาศีลภาวนาตัวนี้ตัวสิพาเข้าไป โบราณเพิ่นบอกไว้ว่าลูกหักเอาไว้ทั้งหลังลูกสร้างเอาไว้ทั้งหน้าเอาปลาปอดมาม
ถ่ายคลิปถ่ายคลิป
ลูกหักคือหยัง
ไม่ไม่ตัวนี้
ลูกหัก นะคือบุญคือกุศลคือคุณงามความดีส่วนมากแล้วเฮามองบ่ค่อยเห็นเฮาไว้แต่ทั้งหลัง
<laughs> ยายใครนะครับ บรรยากาศนะครับผม
โดนๆเฮาจึงเฮ็ดเทื่อหนึ่ง อันนี้เฮากับปีหนึ่งเฮาจึงได้เฮ็ดเทื่อหนึ่งอันบุญเจ็ดวัดเฮานี่ก็ดี นะเพราะฉะนั้นเพิ่นจังว่าลูกหักเอาไว้ทั้งหลังลูกสร้างเอาไว้ทั้งหน้าเอาปลาปอบมามพี่น้องเอ้ย ก็หมายถึงว่า ลูกฮักเฮาบ่ค่อยเฮ็ดบ่ค่อยทำปานใดแต่ลูกซังเอาไว้ทั้งหน้า คือหยังลูกซังเอาไว้ทั้งหน้าหนึ่งอัตภาพร่างกายเฮา เมืองแย่งอย่างดีดูแลอย่างดีตั้งแต่เกิดมา เอาข้าวเอาน้ำป้อนเลี้ยงดูปูเสียเฮ็ดดี ดีเฮ็ดนำกายนี่ หน้าบ่งามก็แต่งให้มันงามคิ้วบ่ดกก็เฮ็ดให้มันดก แข้วบ่งามก็เฮ็ดให้มันงาม ผู้ลางคนเกิดมามันบ่งามคักก็ไปเฮ็ดหมอเฮ็ดให้ใหม่ นะ คิ้วบ่โกงก็เฮ็ดให้มันโกงฟันบ่งามก็เฮ็ดให้มันงามเฮ็ดดีปานใดเบิดเงินหลายหมื่นหลายแสน แต่สุดท้ายมันก็ซังเฮาลูกผู้นี้เขาเอิ้นว่าลูกซัง เป็นหยังจังเอิ้นว่าซังผมมันก็งอกแข้วมันก็ร่อน หูมันก็หนวก ตามันก็ฟางเห็นบ่ อันนี้เขาเอิ้นว่าลูกซังมันเริ่มซังเฮาเห็นบ่แม่ใหญ่หัวงอกจนพรน่ะเด้ นี่เด้แข้วก็เริ่มหลุดล่ะหูก็เริ่มหนวกเขาเอิ้นว่าลูกซังเอาไว้ทั้งหน้า เอาไว้ทั้งหน้าตัวเลี้ยงมันสู่มือเบิ่งมันสู่มือดูแลมันสู่มือแต่สุดท้ายมันก็ซังเฮาเห็นบ่ แม่ใหญ่นี่แข้วเหลือจักเหลี่ยมแม่ใหญ่กลมเหลือจักเหลี่ยมเจ้าแข้ว เนาะคอยหลุดไปหลุดไปซะดี นะลูกฮักก็ลูกซังคนที่สองคือหยัง เงินทองโภคสมบัติ หาไว้ เบิดทุกสิ่งทุกอย่างให้หน้าสาโทบ้านเพื่อน แต่สุดท้ายแล้ว เมื่อเฮาตายลง บ้านก็บ่ไปนำเฮารถก็บ่ไปนำเฮาเฮือนก็บ่ไปนำเฮา อันนี้เขาเอิ้นว่าลูกซังแต่ว่าเกิดมาแต่ละมื้อหาแต่เงิน นะเขาสิให้เงินผู้สูงอายุหลายปานใด กองทุนเงินบาทมาหลายปานใด กองทุนนั่นทุนนี่หลายปานใดมื้อนั้นผ่านไปธนาคาร ว่าเป็นประเทศไทยมีแต่คนรวยปรากฏว่ามีแต่คนจน แต่อย่างไรแม่ใหญ่ไม่เห็นบัตรคนจนบัตรหยังก็เพิ่นว่า บัตรประชารัฐบ่เพิ่นเอิ้น บัตรประชารัฐบัตรคนจนว่าซั่นโอ้ย ผู้ใดก็มีแต่อยากจนอยากบ่ได้เงินนำเขา นะเต็มธนาคารหนึ่งเป็นบัตรสวัสดิการนะสวัสดินะหลวงพ่อเกิดมาถึงด้วยกัน สวัสดิการแห่งรัฐเพิ่นว่า นะแต่ว่าเพิ่นสันๆว่าบัตรคนจนเพิ่นว่า นะ หลายหลาย
แม่นบ่
อยากแต่บ่ได้เงินแต่คนข้างนี้
สาธุ
เฮ็ดปานใด
ปิดแมสปิดแมสบอกก็เปิดติล่ะมันสิยากหยัง
หาปานใด แต่
เปิดแมสไหม
เงินมาเป็นเงินเฮามื้ออื่นก็เป็นเงินผู้อื่น สุดท้ายตายปาโภคสมบัติเงินทองตายแล้วรถก็มีก็บ่ค่อยมีบ้านเรือนก็
สาธุ
ย้านบ่ได้เกิดคันรุ่นเพิ่นว่า
บ่ค่อยมีเฮือนเรือนก็บ่
เอ้ยแม่นบ่
ต้องมา เออจังว่า
เห็นบ่เอิ้นว่าลูกซัง
ปรารถนาอยู่ปรารถนาว่าสิบ่เกิดอยู่
ลูกซังผู้ที่สองส่วนลูกซังผู้ที่สามคือญาติพี่น้องวง
บรรยากาศนะครับผม ยังล่ะ
ไทยตรงไหนเนี่ย
ตระกูล สามีภรรยาพ่อ
ก็ถ่ายคลิปตัว
ไทยบ่ถ่ายคลิปไทยไทย
แม่ ลูกหลาน สายโลหิต
บ่ยิ้มก็ได้บ่ต้องเห็นหน้า
กันแพงกันญาติพี่ผู้เบิ่งแย่ แต่สุดท้ายแล้วเมื่อตายจริงๆบัดนี้
คือแดดแท้ บรรยากาศ
ตายจริงๆลูกก็ซอยบ่ได้ผัวก็ซอยบ่ได้เมียก็ซอยบ่ได้
โอ้
ดีที่สุดเฮาไป
ย่างมาก่อนนะครับ ยูทูบเบอร์หลาย
ต่อมาถึงนี่ คำสุดท้ายที่เขาบอกเฮาคือ
บรรยากาศทำบุญ7วัด
บ้านดอกไม้จันทร์ครับไปอีกทุกเรื่องเถาเลยว่า
สาธุ
แล้วกลับเมื่อไวๆปล่อยเอาไฟใหม่ผู้เดียวทวนตัวอยู่นี่ เห็นว่าหลังเลย
สาธุ <laughs>
ว่า ตัวไปนั่นเฮาอันเฮาไปนั่นหยังหลวงพ่อมา อันนั้นไปเงินน้ำมัน
มันกำลังใส่บาตรนะครับ
นี่เนี่ยยังใส่บาตรยังผู้อ้วนอยู่นี่
ถ่ายมาก่อนนะครับ
นี่แนวที่ไปนั่งลูกหักเอาไว้ข้างหลังลูกตั้งเอาไว้ข้างหน้าเอาฝาก่อนมา
ยังไรคือสลับ <laughs>
คือเข้าไปก็ลูกตั้ง เข้าไปก็ลูกหัก คือบุญกุศลของทานเฮาบุญบารมี
ตอนนี้ประมาณ8โมงนะครับ
มา เมื่อนี้หลวงพ่อพา
แดดกำลังดีโอ้
โยมพี่น้องเฮาสายบุญบารมีธรรมอำนาจเจริญอุบลราชธานียโสธรมุกดาหาร
แดดกำลังดี สาธุ สาธุ ย่างมาก่อนเพิ่นครับ
มาร่วมกันหลายจังหวัดด้วยนี่ มาทำบุญที่จังหวัดกาฬสินธุ์ วัดแรกสถานที่แห่งนี้คือวัด
กาฬสินธุ์เลยเนาะไปกาฬสินธุ์
ปฏิบัติธรรมจอมทอง
อีกจักกิโลหน่อยๆใกล้ๆกับฮอดกาฬสินธุ์
อำเภอ
20 กิโลฮอดกาฬสินธุ์ ผมก็บ่ฮู้
มานำกัน
มาฮอดบ่แม่นผู้เช็คเส้นทางเด้ <laughs> มาฮอดก็ลงรถปึ๊บๆๆถ่ายคลิปแล้วก็แล้ว บรรยากาศ โอ้ ทางพี่คือสิได้บุญหลายเนาะห่ม
เดี๋ยวนี้เอาสถาน
ทางนี้ห่ม
อาจารย์กับคนชอบ นี่
สาธุพระอาจารย์
สาธุ
พอมาก็
โอ้ก็ยืนซ้อนกันหลายแท้ <laughs> มักซ้อนบ่
โอ้
ไม่ออกเยอะ แต่ทางพี่ห่มดีเนาะ <laughs> ทางพุ่นละแดด
ยังขางมันก็ได้
บรรยากาศนะครับผม <laughs>
หันมาเขามัน ถ่ายงามๆเด้อ
โอ้ยถ่ายคลิปบ่ได้ถ่ายงาม <laughs> บรรยากาศ
ที่ทำบุญตักบาตรคนไหนตักบาตรเป็นเรียบร้อยแล้วก็
ปีละเทื่อนะครับผม
เดี๋ยวสักครู่จะให้ทางหลวงปู่ไปอนุโมทนาเด้อ
อ้อ
เราทานอาหารก่อนหลังจากทานอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้ว
<laughs>
ก็จะรวมกันที่ศาลาใหญ่ หลังจากนี้ไปตักบาตรแล้วเชิญ
ถ่ายวิดีโอ
อุ้ย
ที่
ถ่ายวิดีโอ
<laughs> ถ่ายวิดีโอแต่ว่าสามารถแคปได้นะ
เด้อ
จริงหรือ
ไปทำหน้าที่
เอาอีหลี <laughs> เราจะยิ้มใส่กล้อง <laughs>
ยก ใจ เก็บเงินทองถวายพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทำบุญอยู่นี่เนาะ ให้เฮา
ไอ้ยิ้มใจอยู่บ่
โอ้ยิ้มก็บ่เห็นดอก <laughs> บรรยากาศ ยูทูบเบอร์
โอ้ยแล้วลงเศร้า
จะย่างเข้ามาก่อน
เอาหลังจากแล้วแล้วเด้อ
กวนหน้าดังเลย
เออบรรยากาศ
แล้วหลังจากแล้วแล้ว นั่นแหละพอ
<laughs> บรรยากาศทำบุญตักบาตรเงินนะครับผม
เนี่ย ส่วนพานนะผู้ใดอยากถวายวัดใดก็เอาตามศรัทธาโลดนะ
ตักบาตรสวรรค์บ่ครับโอ้ตักบาตรสวรรค์มันเปลี่ยนใหม่
ไปศรัทธาวัดนี้ก็สิถวายวัดนี้ก็เอาเลยเพราะเป็นหยัง
โอ้บรรยากาศดีแห้งมื้อนี้
เอาตามนั้น เอาตามหัวใจก็แล้วกันนะมันจึงเป็นบุญเนาะ แต่ว่ากระแบงไว้น้ำเด้อให้มันได้ทั้งเจ็ดวัดเด้อเพราะมันมาตุ่มวัดเดียวบ่ได้ นะแบ่งกันน้ำนะเอาหลังจากแล้วแล้วรับประทานอาหารได้แม่เด้อ นะรับประทานอาหารหันหน้าไปทางโรงครัวเด้อนะขอบคุณคุณแม่ชีขอบคุณแม่ขาวขอบคุณลูกๆหลานๆพี่น้อง ชาว จะเป็นบ้านอย่างนั้นนี่
เนี่ย <laughs> ผู้พามาเพิ่นก็บ่ฮู้บ้านคือกัน
บอกบ้านเพิ่นบ้านนี้นะ
<laughs>
เอาสถานปฏิบัติธรรมจอมทองกันแล้วกันเนาะ
ปฏิบัติธรรมจอมทอง
เอาทางนี้ก็แม่นบ่นี่พอไปผลยังของว่าพี่บ่โอ้เอา
บรรยากาศฮ้อนแดดนะจังหน่อย
โอ้พี่น้องมาหลายตื่นนี่เนาะ หลวงพ่อก็ เบิ่งแต่รถบ่ได้เบิ่งคน ยามคนลงจากรถมันละบ่หน่อยเด้อ เนาะ เอาคอยทยอยเขาเด้อโยมเด้ออย่าพึ่งอย่าเป่าแหย่เข้าไป
บรรยากาศ
ค่อยๆเข้าไปใจเย็นๆเย็นๆนะ
บรรยากาศโอ้ เป็นตาบุญอยู่ดอก
คันมันเบิดก่อนก็ถือว่าบุญเฮาบ่มี แต่ผู้ใดเอาจังซี่ถ้ากับผู้ใดมันเบิดก่อนมัน แต่บ่ได้ยินเขาหันหน้ามาพระโคไปเด้อแกคิดฮอดพระโคเด้อ พอหยังเพราะว่าข่อยปิ้งปลาย้อนมาหลายเติบอยู่ ว่าซั่นเถาะ แต่ว่าสิให้สำหรับผู้ที่บ่ได้กินอีหลี สุดท้ายเนาะ เอาตอนนี้เขาลงทานซะก่อนนะเพื่อพี่น้องซะก่อนเนาะ เอาค่อยๆเข้าแถวเนี่ยล่ะแม่นเข้าแถวแบบนี้โยมงามงามเด้อเข้าแถวเนี่ยนี่เด้อค่อยๆทยอยเข้าไปนะ เข้าแถวแบบนี้ละงามงามอย่างงามอย่างสาธุโอ้ยนี่เป็นบุญเป็นบุญอนุโมทนาสาธุเด้อ คอย
อิหยังล่ะ
ยูทูบเบอร์นะครับนี่ครับ
บ่แม่นบ่แม่น
ยูทูบเบอร์และสาวนะครับ
ไม่ได้กินแต่ข้าไปกินคู่ศีลเหมือน
<laughs>
ยูทูบเบอร์ดังนะครับนี่
โอ้ยบ่ค่อยได้ถ่ายคลิป
ยูทูบเบอร์ของลือนะครับนี่
เยอะหน่อย
<laughs> โอ้ยพ่อใหญ่ทอนเอ้ย
ปากแค่ปากหลาย
<laughs> บรรยากาศครับผม
ว่ามันทางว่าล่ำนะ
บรรยากาศ อ๋อว่าจังได๋ครับช่องบารมีธรรม
ป้าฝนดีเนาะ
นี่
บาดเขียวชะอุ่มเลย
<laughs> มากับยูทูบเบอร์ด้วยครับวันนี้กำลังดังนะครับ ตอนนี้ก็ 6,400 แล้วครับผม <laughs> พ่อใหญ่ทอนครับผม
แสดงว่ารู้จริงบ่
ฮะ
รู้จริง
บอยหลุด
เสร็จแล้วเอาแถวได้แม่เด้อไปเอากล้องเดียวได้แม่เด้อหาเอาสอง
นิดๆเฮ็ด YouTube ก็ได้ออกกล้องใหม่ได้ครับเนี่ยเห็นบ่ GoPro 10มาได้เนี่ย
น้ำกับขวดเดียว เอา
บรรยากาศ
แก้วมือห้องนี่หลายคนได้แม่เด้อ
ถ่ายเจ้าก็ถ่ายมัน มาตรฐานเนี่ย
เอามีหลายคนเอาอย่างก็ได้ไปสักก้อนแต่ว่าเอาหลายอันเด้อที่
สารเขียวค่ะอาจารย์ สารเขียว
น้ำเด้อ
สารเขียว
ค่ะ
โอ้บรรยากาศสวยครับวันนี้ครับ สวยสวยมีผู้สวย
เป็นคู่โตด้วยแม่เด้อเอาอย่างเดียวไปก่อน
เป็นไง พระอาจารย์อ้วน <laughs> วัดคำมะโขงนะครับผม
อาจารย์ เอาเลย ข้ามเลย
โอ้โห
อาจารย์มามา มามาสิได้ด้วยอาจารย์เนาะ
มื้อนี้ไม่ออกคักกันแห้งไรแย่กันคักขนาด <laughs> บรรยากาศ
เอาสิ่งที่มันมีก่อน
มาบุญกับมวลในจักน้อยนิดๆ <laughs>
เด้อ เอาซ้ำมันมีก่อน
บรรยากาศโอ้มันใส่บาตรสวรรค์
เปล่าหลายผู้ก่อน ผู้มาทีหลังมันสิบ่ได้กินน้ำ ตอนนี้เรากำลังอยู่ในบ้านอยู่ พวกตักบาตรก็จะสิเป้า มัสนอมัสนอก็ห้ามว่าเด้อ
เหมือนซะเนาะ
ผู้ขาคืออยู่ทางไหนอยู่หรือผู้พอ
เมื่อก่อน
ว่าเป็นหยังสุขีที่มาหาโถอยู่ทั้ง
ได้ ทุกคน
สาธุ
แต่มันยั่งได้ล่ะ
บนลงที่มันเต็มกันแล้วนะ
นะ ก็มกปลาตั้งแต่ตี 2ถึงข้างออกเนี่ย
กระดาษเปื้อนสีเอิ้นว่าเงินใส่ค่าแทนบุญนี่
บรรยากาศ
กุศลก็ว่า
ตักบาตรนะครับผม ใส่บุญตัวเล็ก
ย่านยกไปหาปลาผู้ใดก็หอบเกลือใส่ ย่านไปทั้งเข้มหมดละคือ แต่ว่าแม่ออกทางอุบลเพิ่นมา แต่ตี 2พอดีเพิ่นมาเฮ็ดซอย ครับพี่น้องทางบางเวียงหลวง
บรรยากาศ ทำบุญตักบาตรสวรรค์นะครับ
อนุโมทนาสาธุนำเด้อพี่น้องทุกผู้ทุกคนเนาะ หลังจากแล้วนี่เด้อทางเพียรทางไอ้กุ้งหัวหน้าสายรถแต่ละท่านลงไปร่วมกันสลาเด้อ
ประมาณ 8:20 นะครับตอนนี้บรรยากาศ
พวกนี้จะเป่ากินเขากินที่หลัง
ออกจากนี้จะประมาณ 9:00 กว่าหมดแล้วครับผม
เรียกงานซะก่อน นะ อันญาติโยมส่วนญาติโยมนั่นหลังจากทานอาหารเรียบร้อยแล้วไปร่วมผลได้ไหมเด้อ
แล้ววันที่ 23
ไปร่วมผลเขาจะได้แต่บายน้ำกัน
ไอ้ยุ่นมาอยู่เลยบ่ได้บอกข่าว
นะ เอาค่อยๆทยอยเขาเด้อ้
โอ
นะ
ยูทูบเบอร์ครับยูทูบเบอร์
ค่อยๆทยอยเขาเอา พี่น้องละเอา
<laughs> ยูทูบเบอร์นะครับโอ้
ได้หยังเก่าอย่างนั่นสักก่อนได้แม่เด้ออย่าฝ่าเอาหลายอันเพิ่นบ่มีหลายอย่างก็อย่าฝ่าเอาหลายอย่างเอาอันละอย่างละอย่างกินไปเพื่อหมู่ อาจจะมันกลมมาสู่อันเพิ่นมีหาอันหรือเอาหาอย่างบ่ได้ได้ หมู่สิบ่ได้กิน นะ เอาเป็นว่า ถ้าเขามีก๋วยเตี๋ยวเอาก๋วยเตี๋ยวไปมีหยังก็เอาไปสักก่อนเด้ออย่าฝ่าเอาหลายได้แม่เด้อให้หมู่นำบ่แม่นว่าเพิ่นมีหาอย่างผู้ขาก็จะเอาหาอย่างบ่ทาได้ นะ ผู้มาทีหลังจะไม่ได้ทานนะโยมเด้อ ได้ข้าวผัดเอาข้าวผัดได้ข้าวกล้องเอาข้าวกล้องได้บะหมี่ก็บะหมี่เป็นสกอนเด้อ นะเฮา มีหลายอย่างแต่เฮานี่ข้าวต้มก็ข้าวต้มเป็นสกอนเนาะ ค่อยๆทยอยกันไปทำตัวให้มัน น่ารักนะโยมเด้อนะเสร็จแล้วกลับไปนั่งทานเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะได้ไปร่วมกันถวาย หลังจากนี้เสร็จแล้วก็ ตัวแทนเด้อหรือที่ลูกหาส่วนหนึ่งไปรวมกันที่ศาลาเด้อ
แดดจังเลยเนาะ
ก็เปิดกินมาเนอกมาเนี่ย
โอ้อันนี้โซเฟอร์ครับแต่สิมาฮอด บอกสิว่าหิวข้าวหิวข้าวอยู่ <laughs> บรรยากาศ <laughs> ถ้าว่ามีโซเฟอร์ก็บ่ได้มาฮอดได้ครับมื้อนี้
เอา
นี่นะครับหิวเขา
เป็นได้กินง่ายว่าเราโซเฟอร์
อ้วนนี่นะครับหิวครับอ้วนมาครับหิวเขาหิวเขานี่ครับ
แม่นบ่
โซเฟอร์ไปด้านคนเด้อ
โอ้ ทางไหนน้อ
พูดไปหาหลวงพ่อพูด
โอ้ไปหาหลวงพ่อ
ไปมีแต่ยังเสริมให้หมู่เจ้าอยู่
จะได้แนวแซ่บบ่ <laughs> เพิ่นเข้าแถวรับประทานอาหารครับ มันคือรถติดเนาะบัด <laughs> บรรยากาศ ฝุ่นปัญญาไม่ต้องฝุ่นเหรอเด้ขึ้นเลย
แล้วมากินข้าวก็ได้ แล้วมาสั่นข้าวก็ได้หลวงพ่อ
ไปสลาวนี่รูปไป
แต่สลา
บรรยากาศเอาอยู
ไปชนะคุณพ่อ
แม่นสลาบ่
่ จบคลิปไปซ้ำนี้ครับไปถ่ายคลิปใหม่